คะ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะโรงแรมของคุณดาด้าแล้วก็ทำหน้าที่พิธีกรด้วย ชิมด้วยอีออกทำอะไรอีก
กูอ่านใหม่ไปว่าคลิปบันเทิง
คลิป คลิปบันเทิง คลิปบันเทิง
หอม
โอ้ยตายแล้ว
หอม คอรอทำไม
คลิปบันเทิง วันนี้เป็นยังไงมามาลองชิม
คุณนะคะเป็นยังไงคะ
ก็นี่ไงวันนี้จัดงานครบรอบ 2 ปี โรงแรมลิลิตนะคะ งานนี้เราก็เลย X กันกับครัวลูกเหลียงนะคะ ก็เลยจัดจัด Chef's Table เพื่อที่วันนี้จริง ๆ แล้วว่าเชิญเพื่อนมาอะไรแบบเนี้ยกะว่าจะให้เพื่อนเหมารอบหน่อยมีแค่สี่รอบเอง
ได้เรารวมตัวกันแล้วเหมาเหมา
เหมาเหมาเหมาได้เพราะว่า
เหมาได้เลยเนาะ
เออ
เพราะว่าเราเราชิมแล้วอาหารอร่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกเห็นพ้องต้องกันว่าเราอยากทำคือ charity
อ่า
อ่านอกจากอร่อยแล้วได้ทำ charity ด้วย
ใช
รวม่ตัวกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะใช่
มันเป็นงานสังคมชั้นสูงคิดว่าเออมันบอกพวกเรา
เดี๋ยววันวัน Chef's Table Charity ต้องแต่งตัวเป็นแบบคุณหญิงนะ คุณหญิงต้นหอมมานะ
เหรอ
นี่เดี๋ยวรอดูแต่งตัว เป็นไงฝรั่งว่ายน้ำอยู่ ว้าว Amazing
เพราะกูจำได้
นี่ไงก็เพียง
ไว้ใจหอมเรื่องนี้
ไม่ไม่แต่จะบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเอ่อจะบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาเคยมางานเอ่อ Chef's Table ที่โรงแรมจริงๆอ่ะโรงแรมเราก็จัด Chef's Table มาหลายรอบแล้วแต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เป็น Chef's Table เป็น charity จริงๆ
อ่ะ
รายได้หลังจากหักหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็จะมอบให้กับทางครัวลูกเหลียงเลย อย่างครัวลูกเหลียงเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นชินนะคะ จริงๆเขาเป็นมูลนิธิในการดูแลเด็กๆที่โดนระเบิดที่แบบเออเป็นเด็กที่กำพร้าพ่อแม่เสียชีวิตไปค่ะ แล้วก็รวมถึงบางคนก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ครอบครัวเสียชีวิตหมดแล้วไม่มีใครแล้วเหลือตัวคนเดียว แล้วก็ไม่มีอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางครัวลูกเหลียงเนี่ยเขาก็เลยรับไว้เลี้ยงดู แล้วก็นี่คือที่มาที่เราอยากจะมา collab นะคะทำ Chef's Table ด้วยกัน แล้วก็ทุกเมนูเนี่ยเป็นเมนูของทางครัวลูกเหลียงนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเชฟเองหรือว่าการ create เมนูคนที่ create เมนูทั้งหลายนี่คือเป็นกลุ่มคนที่เขาเคยเป็นแบบเหมือนแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าคนที่เป็นลูกเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราจัดแบบสถานที่เราเพียงพอแต่ด้วยความที่โรงแรมเราสถานที่แบบรับได้แค่ 30 คนจริงๆอ่ะน้องๆที่เป็นเด็กเสิร์ฟอะค่ะเขาก็จะเป็นเด็กที่แบบเป็นเด็กกำพร้าจากจากทางทางภาคใต้ก็จะมาช่วยเสิร์ฟด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมครบเลยอ่ะ
ใช่
ตั้งแต่คนทำคนเสิร์ฟ
ใช่ ค่ะ
เราก็ไปร่วมทำให้โครงการนี้มันสำเร็จโดยการที่มาเป็นผู้รับประทาน
ใช
เอ่อ
ส่งต่อไปอีกครบทั้งรูปเลย
ใช่ก็
เหมารอบเหมารอบ
จริงก็เลยแบบจริงๆอ่ะเราจัดสี่รอบด้วยกันก็คือใช่ค่ะก็คือตอนเนี้ยด้วยความที่คนลูกเหลียงเขาบอกว่าเอ่อการที่จะขึ้นมากรุงเทพก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยจัดสี่รอบก็จะเป็นเดือนมิถุนายนนะคะ ก็คือวันที่ 27 แล้วก็ 28 นะคะเอ๊ะเดี๋ยวขอดูวันที่ก่อนแป๊บนึง
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมิถุนา
ยี่สิบเจ็ดยี่แปดถูกต้องค่ะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่ลงให้เนาะยังไงก็ 4 รอบพิเศษนะคะ ก็จะมี 2 รอบในเดือนมิถุนายน แล้วก็อีก 2 รอบคือเดือนกรกฎายังไงก็ติดตามแล้วก็จองกันได้ เพราะว่าตอนนี้เรามี Early Book ด้วย คือใครที่สามารถจองได้ตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภานะคะ จะเป็นราคาพิเศษจาก 3,200 เนี่ย ก็จะเป็นราคาพิเศษเหลือๆ2,900 บาทเท่านั้นค่ะก็เป็น Early Book แล้วก็มาเจอกันได้ เมนูไหนเมนูไหนที่เธอ
ข้าวตังหอมชอบข้าวตังอ่ะ มันมัน
สเต๊ะสเต๊ะ
มันมีความเป็นสมุนไพรอ่ะ
อร่อยด้วย
อร่อยอ่ะอืม
ค่ะก็คือ
ยังไม่อิ่มเลยอะนะเอาอีกได้ไหม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อีกไปหลังครัว
เขาให้กินไม่ให้กินอิ่ม
อ๋อ มีไอติมมีไอติมเป็นแบบปิดท้าย
จะกินเอาอิ่มอ่ะ
เออเอา
อะไรอย่าง
เป็น
งาน
นี้
แต่ละอย่างเลยเลย
แพงๆได้ชิม
ใช่
เออ
คือพี่ชมพู่เขาบอกเลยนะ
อร่อยด้วยนะ
เมนูนะเธอเมื่อกี้ชิมไปแค่สี่เมนูใช่ปะแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย chef's table เต็มๆคือ 11 จาน
โอ้จุกจุก
อิ่มแน่นอน
สองพันเก้า early book
ใช่
จองค่ะ
จองได้เลย
ขึ้นให้เลยได้ไหมคะ โอ้ยจริง
คุณเคย
ๆ แล้วเนี่ยก็รอเขาชวนอยู่อะค่ะว่าเมื่อไหร่ดี
อ่ะ
หอมมาถ่ายแบบที่นี่บ่อย
ใช
เหรอ
ลว่งผู้ชายมาถ่ายแบบ
จะบอกว่าก็คือเพื่อนๆนะคะคุณต้นหอมเวลาเขาอยากถ่ายแบบเขาก็จะมาติดต่อเป็นขอเป็น location ที่นี่
ดีไหมที่นี่ดีไหม
ดี
ดีเพราะว่าวิววิววิว
อะไรดี
ดี
แขกแขกเขาดีมากที่มาพักที่เนี่ย
หอมก็คือรายงานตรงด้ามาเลยแบบว่าแกแกแกแขกหน้าตาดีมากอะแขกหน้าตาดีมากเป็นฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เทสต่างชาติดูแลวสบายตามาก
อืม แต่งตัวมาเพื่อการนี้
ใช่ถูกต้อง
อืมมาดูแขกที่นี่อ่ะจริงๆแล้วฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ถูก
โครงการดีๆนะเชื่อว่าด้าตั้งใจมากๆ รวมถึงครอบครัวดำรงผลด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็ครัวลูกเหลียงมาจับมือกันในครั้งนี้นะคะ เราก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันมาช่วยให้มัน complete มากที่สุดได้ส่งต่อความอร่อย และได้ร่วมทำบุญกันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เลขสองค่ะ เลขสองเลขสอง
ทุกคนชูเลขสองนะครับ ครบรอบ 2 ปีครับ